แป๊บนึงสิเดี๋ยว
เดี๋ยวติดให้ ไม่ใช่เดี๋ยวติดให้ถือไว้ก่อน
อะไรคือทุกคน
แขกรับเชิญคนอื่นมาแล้วพี่วุ่นวายอย่างงี้ปะวะ
ไม่มีแขกรับเชิญคนอื่น
เออเดี๋ยวถือ ทำไมวะเนี่ยฮะเป็นรายการที่วุ่นวายมากวุ่นวายแบบพิธีกรก็วุ่นวาย
กินอะไรกิน
ไม่ใช่ก็จะให้อ่านข้างหลัง
จะดูข้างหลังมีเหี้ยอะไรให้อ่านเนี่ยโอ้โหแม่งอร่อยกว่าเยอะเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอแล้ว
ต้องเชื่อมต่อ
มันมีระบบ Wi-Fi ด้วยเหรอวะ
ดูให้คนอื่นได้ไหม กูรู้แล้วว่ากูต้องเจอกับอะไร
ไม่ อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง
อุ้ย เออ
ไพ่ใบที่สาม
เปิดประตูสิ
สวดมนต์อยู
ส่วดมนต์อะไร
ก็เดี๋ยวต้องใช้ไพ่ในบ้านคุณ
ก็สวดไปดิเดี๋ยวนั่งอยู่ด้วย
ไม่ต้อง
ก็กูเป็นห่วงมึง
กูอุตส่าห์ไม่เข้าไปในบ้านแล้วเพราะเดี๋ยวกูไปสวดมนต์มึงกวนกูแน่
ไม่กวนคนอย่างพี่ที่เคยกวนแปนเหรอ
นี่ไงกวนอยู่เนี่ยกูไม่จบสักทีพาหุงกูเนี่ยยังหุงไม่เสร็จเลย พี่นี่เขาก็มาเคาะประตูพี่เข้าไหมครับเออกูขอสวดมนต์ก่อน
เอาเต็มไพ่มาได้เหรอ ผมก็คิดว่าใช้
โอ้
แป๊บเดียว
ขอสวดมนต์ก่อน
รู้แล้วก็จะทักทาย
รำคาญรำคาญ
รำคาญไอ้คีน
มึงอะพี่ ตัวนะคีนะ
ทำไมต้องสวดมนต์เกี่ยวอะไรกับพระพุทธอ่ะ
มีหน้าที่ดูก็ดูไป
ไม่ใช่ก็ถามดูเป็นความรู้แค่อยากรู้
ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาอะไร คือมันคือศาสตร์ของการเปิดไพ่ฉะนั้นเนี่ยคือผมก็มีครูบาอาจารย์ใช่ไหมในการที่ ใช่คืออย่างเช่นผมจะเปิดด้วยใครผมก็ต้อง แบบขออนุญาตก่อนขอครูบาอาจารย์ขออนุญาต
เอาแล้วครูชื่ออะไรอ่ะ
ครูชื่อสิทธิ์ ผมก็เลยเป็นลูกศิษย์ไง
เขาก็อยู่ที่ไหน เอาอันนี้ก่อนก็ได้เอานี้ก่อนก็ได้
มึงเชิญคนอื่นมาได้ไหม
มุกนี้โอเค
มึงเชิญคนอื่นมาได้ไหม
ไม่ใช่ก็อยากรู้ไม่ได้กวนตีนนี่ถามจริงๆ
มึงไป ก็ครูบาอาจารย์น่ะพ่อแก่อย่างเงี้ยถูกไหมก็เป็นครูของเรา
มึงไปเรียนกับพ่อแก่เลยเหรอ
น่ะเห็นไหม เห็นไหม
ไม่ใช่ก็กูถามดู
เห็นไหมกูถึงว่าทำไมคะยั้นคะยอมาจังแฟนต้องมานะ
ไม่มึงไปเรียนกับพ่อแก่จริงป่ะ
เขาอยากได้พี่แปนตั้งนานแล้ว
ต้อง มันไม่มีใครมาหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมว่าแบบใส่เสื้อขาวแล้วแม่นขึ้น
พระยังใส่จีวรเลยทำไมดูดวงแม่นน่ะ เออก็ไม่ได้เกี่ยวกับสีขาวดิพี่
อ๋อไม่ก็ถามดูไง
แม่นไม่แม่นมันเกี่ยวกับคนถามว่ามึงถามแบบเปิดใจหรือเปล่าหรือมึงกวนส้นตีน
อันนี้มึงหนึ่งดูดลองหนึ่งดูดดู
ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องพูด
เห็นไหมพอกินเลยเผ็ดๆปุ๊บกินอันนี้ปุ๊บมันจะสดชื่นทันที
ให้เขาพูดก่อนเลย
ดีนะ
ดีสิก็บอกแล้วทำไมจะไม่ดี
ไม่เก็บไว้แดกเองอ่ะ
เอาก็ทำไว้ก็เราก็กินด้วยไงเราก็กินด้วย
อ๋อ แล้วนี่ทำขายไหมพี่
ทำไง
ทำขายใครอ่ะ
ใช่
ขายพ่อมึงอ่ะอันนี้กูต้องตีน อันเนี้ยคือมึงเล่นเซอร์มึงรู้อยู่แล้วก็กูพูดกับมึงก่อนแล้วว่า
ไม่ใช่พี่จะขายใครมันต้องมีกลุ่ม target ที่ว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องกิน plant-based วะ
เพราะคนที่มันแพ้นมวัว
จง นี่
แพ้ถั่วเหลือง
คำตอบ
มันทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ
นี่คือคำตอบ
Thank you
นี่คืออะไร
นั่นแหละโปรตีน
ถือไว้ก่อน
เดี๋ยว
นั่งก่อน
อันนี้เหรอโปรตีน
ไปก่อนนะ
plant-based เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
นั่งก่อน
ทำอะไร
ให้ก็ให้ไงก็ถือไง
เดี๋ยวแป๊บนึงสิเดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยวทำไมไม่ถือไว้
แป๊บนึงสิเดี๋ยว
เดี๋ยวติดให้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวติดให้ถือไว้ก่อน
อะไรผิดทุกข้อ
แขกรับเชิญคนอื่นมาแล้วพี่วุ่นวายอย่างงี้ปะวะ
ไม่มีแขกรับเชิญคนอื่น
นั่งก่อน
อะไรวะ ต้องการอะไรเขาต้องการอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก็ เอ้า
โอ้โหแม่งอร่อยกว่าเยอะเลย
อันนี้มันสตาร์บัคไง
เดี๋ยวถือ ทำไมวะเนี่ยฮะ
นั่งเลย
อ่ะแล้วไงต่อ
แต่ไม่เกี่ยว
อันนี้แบรนด์อะไรครับ
Planto Monster
ไม่ใช่ก็จะให้อ่านข้างหลัง
จะดูข้างหลังมีเหี้ยอะไรให้อ่านเนี่ย ก็ต้องดูตรงนี้สิทำมาสวยๆ
ทำไมใจร้อน
ทำไมมันไม่เข้าเหลี่ยมกล้องอีกเนี่ยแล้ว
ก็ไม่ได้จำโปรโมทเดี๋ยวก็หาว่าเอาน้องมาขายมาโปรโมทอะไรอีก
อ่ะดูอย่างนี้ก็ได้ น้ำหนักทั้งหมด480
เมื่
กรัม
อกี้ก็เลยจะบอกดูอะไรข้างหลังมันไม่มีอะไรอ่ะ
ช่วยขายแล้วก็ไม่ได้
อ่ะมา
เออ
อ่ะเก็บไว้หน่อย
อ่ะ
ต้อนรับน้องแปนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครั่บพี่
สวัสดีคะ
วันนี้
มี่ครับ
นี่ อ่ะ นี่มา
เป็นรายการที่วุ่นวายมากวุ่นวายแบบพิธีกรก็วุ่นวาย
กินอะไรกิน
ไม่ตอนที่
ไม่เอากล่องมาตั้งไปเลยล่ะ
ตอนที่
ปลาโชด
ไม่ตอนที่รายการเขาติดต่อไปบอกว่าเนี่ยจะมาดู
แล้วดูแก้วสีเป็นไงเหมือนคิดไว้แล้วอะแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้โปรโมทนะแต่ว่าฉันไม่ให้กินเฉย
เอาให้ลอง
แต่แก้วมันดูคุมโทนไปหมดอะ
คือตอนนี้แปนมาเป็นแบบแนวแบบว่าเขาศึกษาทางด้านการดูดวงไหมเขาเรียกว่าดูดวงถูกไหม
พี่เลือก เออนี่พี่ซีเล่าให้ฟังแล้วมันเป็นเห็นแล้วรำคาญอ่ะ
ใช่
ทำไมอยู่ๆแปนถึงชอบอ่ะ
เอาจำได้ปะ
ผมชอบพี่ผมชอบมานานแล้วมันเริ่มจากการที่เราชอบดูดวงก่อนพี่
ไม่ที่ไปดูเพราะว่าเราอยากศึกษาแล้วว่าไปดูเพราะว่าเป็นคนชอบอยากรู้อนาคตอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือบางทีต้องการ guideline พี่
อืม
ต้องการ guideline ในชีวิตพี่บางทีแบบว่าเฮ้ยเรามันเจอเรื่องที่มันแบบสับสนบางทีมันเจอเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยตัดสินใจไม่ได้เราอยากรู้ว่าอยากรู้ guideline ในอนาคตว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
หรือถ้าให้ชัดไปเลยเรื่องผู้หญิงเขาจะบอกว่าเวลาไปออกแคมป์เนี่ยระวังอีกคนนึงเนี่ยเขาจะขับรถตามมาอะไรแบบเนี้ย ไม่อันนี้ก็พูดกว้างๆไง
มึงเป็นหมอดูไหมเนี่ย
อ๋อคือต้องการ guideline คือชีวิตเรา
ต้องคือถ้าสมมุติเราเข้าใจ พื้นฐานดวงของเราเนี่ยเราก็จะได้เลือกได้ถูกต้องอย่างเช่นว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้ดี
อืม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 
อืม
สมมุติเรารู้แหละว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบชอบพูดชอบแสดงออก
อืม
อืม
บางทีสมมุติบางคนอยากเป็นนักแสดงใจจะขาดเลยนะ
อืม
อืม
ไปแคสงานต่างๆอยากจะเป็นนักแสดงแต่มันไม่ได้สักที
เพราะดวงไม่ใช่ทาง
เออ
เพราะดวงมันไม่ใช่ทางนี้แต่สมมติแบบ
นี้
เหรออืม
เฮ้ยแต่เขาสามารถเอาทักษะของเขาเนี่ยไปใช้ขายของ
อ่
อืม
เฮ้ยอาจจะดีกว่า
อ๋อมันจะเป็น guideline แบบนี้
า อ๋ออ่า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 
ใช่
ไม่อันเนี้ยพอเข้าใจได้แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันกลายเป็นว่าตัวเราอยากเป็นหมอดูเองอ่ะ มันเกิดจากอะไรอ่ะ
หนึ่งมันเกิดจากข้อสงสัยกันว่าเขา ทำไมถึงแม่นเอ้าเขามีไพ่แสดงว่าถ้าสมมติฉันมีไพ่ฉันก็ดูได้สิ
อ่าฮะ
เฮ้ยมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
มันเริ่มจากแบบนั้นก่อน
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไร
โอ้ยสวยใช่
เอาทรงอะไรดีครับ อันเนี้ยเล่นไม่ได้ คือไพ่ oracle เนี่ยคือถ้าเป็นไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวเป็นแบบคนถือดาบ
อืม อ่าอ่าอ่าเออเออ
ถือเหรียญ
เออ
ไพ่ oracle นี่คือตีความได้ง่ายมากเห็นไพ่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถตีความจากไพ่ได้เลย
เออ
สามารถเข้าใจได้แต่ว่ามันจะมีสัญญานัยยะในนั้น
อ่าอ่า
ถ้าสมมุติถามเรื่องความรักและถ้าโชคดีหยิบไพ่อันนี้ขึ้นมาก็ง่ายๆในเรื่องของแบบความผิดหวังเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น
อ๋อ อ๋อก็ติ
เสียใจหรือผิดหวังหรืออะไรมาเกี่ยวกับความรักแต่ถ้าสมมติไพ่ใบนี้มันมาเกิดขึ้นในจังหวะที่เฮ้ยถามเกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะตีความยังไง
ก็คือหลงผู้หญิงจนไม่มี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจนไม่มีงานอย่างงี้ป่ะ
อ๋อมันก็ อ่า
อันนี้ไพ่คุณหรือเปล่าหลงผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูยังไม่
อ๋อ
ได้อย่างนั้นเลย
โอเคโอเคโอเค
แต่เดี๋ยวขอถามก่อนทั้งหมดแล้วทั้งมวลเนี่ยศึกษามาใช้เวลานานแค่ไหน
7-8 ปี
อุ้ย
เฮีย
7-8 ปีแล้วที่อยู่กับไพ่มาต้องใช้เขาจนแบบจนเราซิงก์กันกับไพ่อ่ะ
เหรอ
7-8 ปีพี่พูดตรงนะใน20 ปีที่ผ่านมาไม่เคยดูเลย
ตั้งแต่รู้จักไม่เห็นเคยดู
ไม่เคยดูเลย
เหรอ
สักครั้งเลยในชีวิต
อืม
สักครั้งหนึ่งไหมล่ะ
ก็เนี่ยจะลองดู
วันนี้สักครั้งหนึ่ง
จะดูอันนี้คือไม่ได้แบบว่ามาแบบจะลองภูมิแปลหรือว่าอะไรคือจริงๆแล้วอะผมเล่าก่อน
ครับ
behind the scene คือตั้งแต่ที่ไปเจอน้องแล้วรู้ว่าน้องศึกษาผมมีอะไรผมถามแปลเลยนะแล้ว
อย่างเช่นอะไรมันถามอะไร
จริง
ตัวเลข
ตัวเลข
ป้ายทะเบียน
คือแปลน่ะเขาไม่ใช่แค่เรื่องดูไพ่อย่างเดียวเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ป้ายทะเบียน
เบอร์โทรศัพท์
แล้วเบอร์โทรเบอร์โทรพี่ซีดีไหม
แล้วโคตรแม่นไปดูได้เลยในชีวิตมีอ่ะคือจริงๆสิ่งที่แปนพูดมาทั้งหมดนั่นคือนิสัยของผมจริงๆเลยนะ
ใช่
วันนี้ดูหน่อย
วันนี้เอันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่จับไพ่ก่อน
อ่ะ
มันจะได้ซิงกับพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมันมีระบบ
ต้องเชื่อมต่อ
Wi-Fi ด้วยเหรอวะ
เนี่ย
ความสัมผัส
มือเป็นอย่างเงี้ย
ไม่การถามว่าไพ่นี่มันมี Wi-Fi ด้วยอันนี้คือกวนตีนเหรอ
ใช่
ไม่รู้
รู้ ไพ่ที่ไหนมี Wi-Fi ล่ะ
อ๋อ
ถูกไหมล่ะ อ๋อเหี้ย รู้ทั้งรู้
พูดแล้วก็ไม่คุยด้วย
เขาทำสมาธิอยู่
อ๋อ
เมื่อกี้เขาก็สวดมนต์อยู่ในรถมันก็ไปยุ่งวุ่นวาย
ทำไมไม่สับมาจากที่บ้านวะ ไม่แต่เดี๋ยวตั้งใจแล้วนะเดี๋ยวตั้งใจเลยนะไม่ทำตลกแล้ว
กูบอกตัวมึงเอง
ไม่จริงๆจะตั้งใจเอาจริงเหมือนเราจะทำตลกนะ
เหี้ย เข้าใจ
แต่ว่าเราก็
ก็มึง
ทำตลกก็แหละเอาจริงๆแล้ว
มันมีที่มา
เออ เอ
ว่าทำไมผมถึงต้องสับนาน
อ เออ
คือ
เลขของการสับคือ99ครั้ง
อืม
เมื่อกี้มึงสับไป99ครั้งแล้วเหรอ
99ครั้ง99ครั้งคือเลข9คือเลขพระเกศดาวพระเกศซึ่งก่อนที่อันนี้บอกทุกคนว่าก่อนที่ผมจะมาดูเนี่ยในรถเนี่ยที่คุณซีเขาไปกวนผมคือผมมาสวดมนต์ไว้แล้วผมสวดมนต์ขอแบบขอสถานที่ขอ
กูไม่รู้
อ่า
พระพรหมหมู่บ้าน
ทำไมไม่ไปขอนิติอ่ะทำไมต้อง
ดูให้คนอื่นได้ไหม กูรู้แล้วว่ากูต้องเจอกับอะไร
ไม่จะเข้าหมู่บ้านแล้วไปขอพระพรหมทำไมอ่ะ
ไปหิวหิวข้าว
ช่วงนี้แพนเบสปัจจุบันนี้ก็ช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้ กับคนแบบนี้
ที่เคยทำตลกอะไรทำเป็นเล่นเหรอ
ทุกครั้ง ทุกครั้ง
ไม่ใช่อันนี้จริงๆพี่
ดีไม่ดีคืออยู่ที่พี่เลยนะอ่ะพี่จับไพ่ไว้พี่หลับตา อ่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ซีนับถือและปกปักรักษาพี่ซีอยู่ขอให้ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเปิดสิ่งที่อยากรู้เปิดสิ่งที่อยากเห็นขอให้ไพ่สำรับนี้จงช่วย แนะนำไขข้อสงสัย ทุกเรื่องที่อยากรู้ พี่ซีกำหนดตัวเลขมาเป็นจำนวนในการที่พี่จะต้องสับไพ่ใช้มือขวาจับไพ่ครับใช้มือขวาจับใช้มือซ้ายในการสับใช้มือขวาในการจับแล้วโอเค
โอ้
เหมือนเดิมเลย ที่ใช้มือขวาจับ
โอ้
มันยากอ่ะ
มันยากเหรอเออเออ
ยากอ่ะ
ครบไหม ตอนสับเป็นไงมั้ง
ยาก
แต่ว่าที่มันต้อง
แต่ตั้งใจเลยนะตั้งใจนับแบบ
พอมันไม่ถนัดที่สุดเราจะตั้งใจมากที่สุดแสดงว่ามันคือการหาจุดโฟกัส
เวลาพี่ก็ใช้มือซ้าย
ตั้งใจไหม
มันต้องตั้งใจดิ
เริ่มเหี้ยแล้ว อ่ะผมจะให้พี่ใช้มือซ้ายนะ ตั้งใจ3ใบแรกเกี่ยวกับปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงในช่วงนี้ ทีละใบนะไพ่ใบที่1ใบที่2 อืม อืม
อ่ะ
มาถึงรูปผู้หญิงเลย
ไพ่ใบที่หนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้อย่างนี้ ไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม นะครับ ความหมายของไพ่นะตอนนี้อารมณ์ตอนนี้ก็คือ งานมีความโดดเด่นมาก โดดเด่นเป็นที่ต้องตาต้องใจเปรียบเสมือนไพ่ใบนี้ถ้าสมมติพูดถึงในเรื่องของงานนะ
อือหือ
มีคนอยาก ปฏิสัมพันธ์อยากทำงานอยากร่วมงานคือเยอะมากเปรียบเสมือนกับไพ่ที่เป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่พอมันเป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่เสร็จปุ๊บเนี่ยคือใครๆก็อยากได้ตัวใครๆก็สนใจอยากร่วมงานด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับและที่สำคัญคือเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์คืออยู่ข้างหลังเนี่ยหมายถึงว่าคุณ มีความเป็นผู้หญิงสูง ในเรื่องของนิสัยในเรื่องของอะไรมีความเป็นผู้หญิงเจ้ากี้เจ้าการจุกจิก แล้วมีความอ่อนโยนเซนซิทีฟสูงมากนะครับเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน ในเรื่องของครอบครัวหรือว่าการใช้ชีวิตคือดีมากไพ่ใบนี้ไพ่ใบสองแหวนเพชร แหวนเพชรสามารถบอกได้อีกว่าคุณจะได้ ลาภลอยหรือว่าจะได้เงินที่เป็นก้อนได้งานที่เป็นชิ้นเป็นอันมูลค่าสูง
อือหือ
จะได้มานะครับหรือถ้าสมมุติถามในเรื่องของ ความรัก happy สมหวัง มีความสุขอยู่แล้วนะครับสองใบนี้พูดถึงในเรื่องของความรักคือดีมาก อันนี้ ดูไพ่ก็รู้เลย
อืม
มีเรื่องต้องใช้จ่าย มีอะไรที่กำลังวางแผน มีอะไรที่ต้องวางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนะครับที่มันต้องใช้เงินแล้วก็ต้องวางแผนฉะนั้นเขาเองเขาเป็นคน management ในเรื่องของการเงินได้ดีหมายถึงว่าเฮ้ยกูมีเท่าไหร่กูต้องใช้อะไรบ้างกูต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่เขาเป็นคนแบบนั้นเลยนะครับ
เฮีย
ที่ผ่านมา
ก็ตรงอ่ะขนลุกเลยอ่ะ เพราะว่า
ตรงเรื่องอะไร
ในเรื่องของการงานนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็ดีอ่ะก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปตลอดจริงๆเพราะว่ามันก็มีผู้ใหญ่แบบว่าให้โอกาสเราเยอะมากแล้วเราก็ได้อะไรมาเป็นกอบเป็นกำจริงๆอะไรเงี้ยแล้วส่วนเรื่องของการที่ต้องใช้จ่ายที่มันชัดมากเลยคือเราอ่ะตั้งใจว่าเราสองคนกำลังจะทำบ้านใหม่
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็คงจะต้องเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรที่เราจะต้องทำมันอะไรเงี้ยเร็วๆนี้
ซึ
อืม่
งอยากจะบอกว่าอันนี้ผมตีความจากไพ่นะเพราะไพ่มันมีหนึ่งในเรื่องของเงินแล้วก็ข้างหลังมันเป็น background ที่เกี่ยวกับบ้าน
อืมอืม
อืม
ฉะนั้นมันต้องอะไรที่
เฮ้ยมันตรงอย่างนี้เลยเหรอวะ
อืม
มันเกี่ยวมันต้องแบบนี้เลยครับ
ขนลุกเลยเฮีย
มันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวมีสิ่งที่จะต้องใช้จ่าย
อืม
ตรงนี้แหละจะอาจจะบานปลายหรืออาจจะต้องเสียเงินจากตรงนี้
ก็เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้น
ที่มาที่ไปคือพี่ซีตั้งใจ ในการที่จะสับไพ่มันจะออกมาแบบนั้นเลยฉะนั้นหลังจากนี้เราจะเข้าคำถามเป็นทีละ
อืม
step
อันนี้ยังไม่จบเหรอ
อันนี้คือแค่ช่วงที่ผ่านมา นี่ไงอดีตกับปัจจุบันว่ากำลังจะทำอะไรแต่ตอนนี้อยากรู้เรื่องอะไร
อันนี้กูเริ่มกลัวแล้วอะ
อ๋อ
เฉพาะเจาะจง
ขอดูแค่นี้
กูพอแล้ว
ขอดูแค่นี้ไม่ได้เหรอ
กูพอแล้ว
เอ้ยมาเพื่อเปิดแค่3ใบเหรอ
เนี่ย 3ใบแม่งแบบมันตรงขนาดนี้เลยอะ
เออ
มันนี่ตรงจริงนะเพราะว่านี่ก็เห็นนี่คือเราไม่ได้คัดเลยนะ
เออ
เนี่ยอยากรู้เรื่องอะไร
ไม่กลัว
เอาโดยส่วนตัวนะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากรู้เรื่องอนาคตแต่ถ้าจะต้องถามจริงถ้ามาขนาดนี้อยากรู้ว่ารายการออนไลน์เนี่ยอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง
ไม่อยากรู้
ช่องไหน
ช่อง Amy C Channel
Amy C Channel
Amy C Channel
โอเคตั้งใจครับหลับตา ถ้าพร้อมแล้วลืมตา ใช้มือซ้ายหยิบไพ่ใบที่1ใบที่2ใบที่3คนที่ลุ้นอีกคนนี่
ลุ้นมากเลย
ลุ้นมากนะฮะ แย่เปิดตรงนี้ ปัจจุบันนี่คือเขารักมากนะ เขารักช่องนี้มากแล้วเขาก็รักการทำงานนี้มาก แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมหมายถึงว่ามันต้องทำงาน เป็นคู่อ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ย
มันต้องทำงานเป็นคู่อ่ะมันต้องทำงานกับเมียกับคนในครอบครัวหรือกับใครก็แล้วแต่ที่มันเป็นคู่อ่ะ
ไม่ เหรอ
อืม
นี่คืออันนี้ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าปัจจุบันนี้คือเขา happy และเขาก็ มีความสุขมากๆในการที่เขาจะทำมัน แต่คำตอบของไพ่ใบนี้ คำถามคือว่า Amy C Channel จะเป็นอย่างไรบ้างนี่ครับ ไพ่ใบนี้เป็นคุณหมอ คุณหมอหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถคอยแนะนำคอยบอกคอยเตือนคอย
อืม
control ทุกอย่างไพ่ใบนี้บอกว่ามีความสุข happy แต่จะต้องคอยตรวจสอบ หมายถึงว่า ระบบระเบียบการจัดการต่างๆมันจะต้องเป็นพี่ที่เป็นคนคอย control มัน แล้วมันจะดี ถ้าสมมุติเราปล่อย ไม่ได้
อืม
ห้ามปล่อยอะไรที่มันติดติดขัดขัดอยู่พี่ต้องคอยเข้าชาร์จเลยแต่มันจะเป็นงานที่พี่เนี่ย ต้องทำเป็นคู่เป็นคู่หมดเลยนะ
อันนี้ก็เป็นคู่
พี่ก็ต้องเป็น head ไพ่ใบนี้ก็ต้องทำเป็นคู่
อืม
ห่างกันไม่ได้แยกไม่ได้ นะครับ ไพ่ใบนี้คือบอกว่ากอดคอกันเลย มึงกับกูต้องทำด้วยกัน นะครับ
เออ
คือหนีไม่พ้นว่างั้น
หนีกันไม่พ้น
อันนี้ก็แม่นนะ
อืม เนาะ
ใช่ปล่อยไม่ได้
มันเป็นอย่างนั้นจริงป่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ารู้เลยว่าจริงๆเราอะทุกวันนี้ก็คือหาแดกกับเมียนี่แหละรู้เลยว่ามันมีทุกวันนี้ได้ก็คือเขาอะคุ้มกะลาหัวกูอยู่ส่วนเขาอะก็คือมีแอลกอฮอล์คุ้มกะลาหัวเขาอีก
เป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นอย่างนั้นจริง
<laughs> ไม่ได้มีเรา
ไม่ได้มีเรา
กูทำได้กูอยู่คนเดียวได้
คือถ้า
พี่ต้องตามใจเขาอะเพราะบางทีนะเขาจะทำให้พี่แบบว่าเฮ้ยกูเดี๋ยวกูจะต้องทำรายการนี้แม่งเขาโอเคเพราะว่าแม่งอะไรอย่างนี้นะเพราะพี่จะเป็นคนตามใจเขา เนี่ยเพราะว่าภาพคืออะไรรู้ไหมภาพคือกอดคอ กอดคอแล้วกูรัดด้วยรัดนี่คือหมายถึงว่า ไม่ถ้าไม่พอใจอยู่ที่อารมณ์เขา
อ๋อมันเป็นแบบนั้นเลยเนี่ยทุกคนก็รู้ ทุกคนก็รู้ว่าถ้ากูนึกอยากจะทำกูก็ทำกูไม่อยากจะทำก็ไม่ทำซึ่งกูอึดอัดอึดอัดบางทีแต่ว่ากูยุ่งเขา
ใช่
ไม่มี feel
มากกูก็จะ
นี่ไงจะไม่อึดอัดได้ยังไงก็กอดคอแน่นแล้วดูหน้าดิ
ไม่มี feel
แต่ก็ขาดกันไม่ได้
ไม่ได้ขาดไม่ได้
ไม่ได้
ยังไงก็ต้องทำงานคู่กัน
ต้องทำคู่กันครับ
แต่
เรื่องต่อไปอยากถามเรื่องอะไร
ไม่อยากรู้แล้วอะ มันดูน่ากลัว
ให้เมียถามพี่เป็นคนหยิบ
แล้วถามเรื่องแผนโต๊ะให้หน่อยดิ
การทำโปรตีนแพนโตมอนสเตอร์ของเขาอะ จะดีไหม
หลับตา จับมือกันไว้ครับประสานกันไว้ครับประสานกันไว้หลับตาครับแล้วก็อธิษฐาน
จับมือด้วย
อธิษฐาน
พี่ด้วยเหรอ
พี่ด้วยพี่ด้วยทั้งคู่เลยนึกถึง Product นึกถึงสิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วก็อนาคตจะเป็นอย่างไรของ Product ชิ้นนี้เลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้พี่ซีเป็นคนจับไพ่
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง
อุ้ย เออ
ไพ่ใบที่สาม เหนื่อยเหมือนกันนะ
มาก
เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าตัว product ตัวนี้จะออกมา
คนลุกคนลุกคนลุก
เหนื่อย เกือบจะล้มเลิกความตั้งใจไปแล้วหลายครั้ง ผิดหวังมาก็เยอะ มันไม่ได้ดั่งใจสักอย่างหนึ่งเลย เครียดเก็บกดกดดันตัวเอง อยากที่จะทำออกมาให้มันดีที่สุด จนบางทีนี่คือร้องไห้
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ร้องไห้ โดยที่แบบไม่ได้บอกเขาด้วย
เฮ้ย
กดดันมันเก็บกดมากเพราะว่า มันทุ่มเทด้วยความทุ่มเทและตั้งใจ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าณปัจจุบันนี้พี่เอมมี่อาจจะยังไม่มองเห็นทางมัน แต่บอกเลยว่ามันจะดีในระยะยาว มันจะดีในระยะยาวแต่ขออย่างเดียวขอให้หนักในเรื่องของโซเชียลไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าเฮ้ย มันมีความสนใจในเรื่องของสื่อ มันมีความสนใจในเรื่องของออนไลน์โทรศัพท์มีความ social marketing มันต้องหนักเพราะด้วยที่ไพ่บอกว่ามันเกิดการหยุดนิ่ง นั่งอยู่เฉยๆมาสักพักหนึ่งอาจจะยังไม่ได้มีการแบบ plan หรืออะไรต่อไปแต่ว่าไพ่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันจะดีในอนาคตมันจะดีในระยะยาวนะ แต่ ช่วงนี้ ต้องรวบรวม กำลังใจกลับมาแล้วก็โฟกัสให้ดีๆ social marketing จะต้องหนักกว่านี้ซึ่ง3ไพ่ใบนี้คือทุกใบเนี่ยคือเป็นผู้หญิงคนเดียว ลุยคนเดียวทุกใบ ทั้งผิดหวังทั้งเสียใจทั้งหนักทั้งเศร้าทั้งเครียดเป็นคนคนเดียวหมดเลยแล้วเขาก็จะได้ของเขาเนี่ยคนคนเดียว หมดเลยนะทั้ง3ใบ นะในระยะยาวเขาก็จะได้ของเขานะครับ
ซึ่งแม่งก็เป็นแบบนั้นจริง
เออ
ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงเอาพูดตรงๆเลยนะว่าแบบแม่งพี่มี่แม่งแทบจะเป็นแบบ ทำทุกอย่างให้เธอแล้วจริง
ฉะนั้นครับก็ไพ่กำลังจะบอกว่ามันจะเป็น passive income ในอนาคตฉะนั้นก็อาจจะต้อง active
อืม
เดี๋ยวผมจะช่วย ไม่น่าเชื่อ ว่าการที่ผมได้กิน plant-based ตัวนี้แล้วผมทำให้แบบเฮ้ยการอ่านไพ่มันรู้สึกว่ามันมี energy อ่ะ
อันเนี้ยดีพลังเยอะดี แต่มาดูไม่จริงไง คนก็จะไม่
ช่วยพี่สาวไง
คนก็จะไม่เชื่อมึงก็ตรงที่มึงพลังเยอะ
ก็ช่วยพี่สาวไงงั้นสุดท้าย3ใบในการปิดจบแบบสวยๆถ้าสมมติไม่มีอะไรอยากจะถามแล้วนะ
อ่า เออ
คือหลังจากนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างในทุกๆเรื่องเลย โป๊ะ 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 หลังจากนี้อุปสรรค ที่มันเข้ามาไม่ว่าจะบั่นทอนจิตใจพี่ขนาดไหนหลังจากนี้ไป มันจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยยากความไม่สบายอกสบายใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้มันจะเบา มากเพราะว่าพี่สามารถที่จะจัดการแล้วก็ ปลงมันได้ในบางเรื่อง อะไรที่ควรที่จะปล่อยก็ควรปล่อย เพราะบางทีเป็นคนที่แบบ อย่างที่ไพ่ใบแรกๆคือเขาเป็นความเป็นผู้หญิงเยอะมากพอความเป็นผู้หญิงเยอะมากเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเก็บทุกเรื่อง
อืม
แบกรับภาระหมดทุกอย่างแบกรับความรู้สึกอะไรที่คลายได้ควรคลาย ไม่งั้นนะคือพี่จะหนักอยู่คนเดียว ถามถึงในเรื่องของความรักของคู่พี่จะอยู่และดูแลกันไปจนแก่พูดถึงในเรื่องของ สุขภาพพี่เลยนะ
อืม
พี่ให้ระวังในเรื่องของการยืนว่ะ
พิธีกรปะยืนนานเนาะ
การยืนว่ะพี่
นางบ่นตลอดเลย
เนี่ยทุกไพ่เนี่ยนะเขาจะอยู่ในลักษณะของการยืน และข้างล่างเป็นหนาม ปวดเท้า
ยืนลำบาก
เรา ระวังเป็นพวกรองช้ำยืนนานๆเกร็งนานๆอะไรแบบนี้
ใส่ส้นสูงอะไรอย่างเงี้ย
เคยขอเขานอนแล้วเขาไม่ให้
นอนเป็นพิธีกรสัมภาษณ์
นอนไม่
เขาไม่ให้
มันสะสม
โอ้ตายละก็ให้ดูก็ให้ดูก็ให้
โอ้โหดังก๊อกเลยอะ
ก็ให้ดู
ดูดูก็ให้ดู
พี่ต้องใช้ร่างกายเยอะมากพี่ต้องใช้นี่จะเป็นง่อยไหมเนี่ย มากายร่างเลยตรงนี้เนี่ย
แล้วนี่คืออะไรนะดูน่ากลัวจังเลยอะ
เออนี่คืออะไร
ไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของงานนะ มันอาจจะ หมดไฟ
อืม โคตรใช่เลยอ่ะ
มันอาจจะ burn out
โคตรใช่พี่ซีเลย
อืม
เพราะว่าพี่เป็นคนที่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะกู move เลย
เออเออเออ
อืม
คนลุกนะผมว่า
เออ
ใช่
มีเวลาพี่เก็บเกี่ยวเลย
อืม
แล้วพี่ก็ทำให้มันเต็มที่ให้มันสุดแรงของพี่ไปแล้วพี่จะรู้ผลเลยว่าตามที่พี่หวังเอาไว้ว่า เท่าไหร่กูถึงจะพอ
อืม
ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่ามันมีระยะเวลาของมันอยู่
อืม
เทียนมันไม่ได้สว่างไสวเหมือนไฟนีออนที่แม่งตลอดไปอ่ะแต่แม่งมีระยะเวลาของมัน
อืม อืม
มันค่อยๆ burn out ไปเรื่อย burn out ไปเรื่อยจนถึงจุดที่มันพี่ทนไม่ไหวหรือว่าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เอาแล้วพี่พร้อมที่จะเทหน้าตักพี่จะเทเลย
อืม
จะไม่ทนเลย
แล้วก็เป็นคนแบบนั้นด้วยนะเป็นคนที่แบบทำอะไรทำสุดแต่แม่งเบื่อง่ายมาก มันจะมีใจอยู่แบบ peak แม่งก็จะ peak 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 แล้วแม่งเบื่อเบื่อเร็วเลยเบื่อปุ๊บแม่งเปลี่ยนเลยพี่แม่งต้องหา
ใช่ครับ
passion ตัวเองตลอดเวลา
ใช่ครับ
อืม
นี่คือชีวิตของพี่ซีครับ ครับผม
โอ้ยแม่นอ่ะ
โอ้ย
น่ากลัว
เออเออเออ
การไม่เป็นคนที่ไม่อยากรู้อนาคตเพราะว่าบางทีมันน่ากลัวเกินไปที่จะรู้รู้ป่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบคนที่เอ้ยไม่ใช่ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนอย่าง
แม่นเนาะ เออบางที มันตรงทุกอย่างนะ <laughs>
ว่าแปลมันจะดูได้แบบตรงจริงๆอ่ะเพราะมันก็เป็นตัวเราอ่ะ
แต่ศึกษาด้วยแล้วก็ตั้งใจใช่ไหม
พอ
เออ
พี่สังเกตไหมพอผมอยู่ในหมวดเนี้ยผม
เออพี่จะไม่เล่นเออเออ
จะเปลี่ยนเลยนะ
อืม
เออ
สนุกได้ไอ้นี่ได้แต่คือ
อืม
ทุกคนมาเขาก็ต้องการอะไรที่มันฮิวใจเขาได้
อืม
อืม
คือเล่นหรือว่าหยอกล้อได้ในไพ่ที่มันดีแ
อืม
อืม
ต่ถ้าไพ่ไหนมันควรที่จะแบบเฮ้ยนี่คือเขาจะเตือนเราแล้ว
อืมอืม
อืม
เราก็จะบอกด้วยความจริงใจแล้วก็
อืม
อืม
บอกด้วยความจริงๆว่า คุณควรทำอะไรแบบไหน
คนเขาอยากจะดูเนี่ยเขาจะติดต่ออะไรยังไงที่ไหน
เออเออเออดูให้คนอื่นไหม
อุ้ยแต่จริงๆเอานั้นทีนี้ผมต้องแบบอาจจะต้องขอโทษไว้เลยนะ
อืม
ผมยังไม่ได้เปิดเป็นแบบ Official ผมก็จะดูให้เฉพาะแบบว่าคนที่รู้จักสนิทกัน
อืม
และอย่างหนึ่งคือด้วยความที่เราเองเรายังไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น
อืม อ้าวแล้วที่ไปที่เชียงใหม่
อันนั้นไม่ได้ไปดูดวงครับ
ไปทำอะไร
ไปดูอันนั้น
แล้วก็จะไปทำตลกเนี่ย
ไม่หรือแปลลองพูดเรื่องของพี่ซีบ้างดิ
จะต้องเปิดไพ่ไหมหรือว่าจะต้องแบบเปิดใจคุยอะไรตรงนี้
โอเคขอบคุณมากแปน
ครับผมก็
ขอบคุณ
ขอให้ เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วขอให้ธุรกิจของพี่เอมมี่นะครับขอให้เป็นอย่างที่พี่หวังเอาไว้แล้วก็ ขอให้มันเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ทำรายได้ทำเงินทำกำไรมหาศาล ผมเป็นคนพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่ผมบอกเลย
ขอบคุณมากนะ
สาธุ
ครับผมขอบคุณครับ
แปน
ไม่แล้วที่บอกพี่ว่าถ้าเจอพี่มี่แล้วจะดมจักแร้พี่มี่
จังไรพี่หอมนะ
พี่
เขาอยู่ตรงนี้แล้ว
พี่อันนี้เมียพี่นะพี่ไม่ห่วงไม่อะไรหน่อยเหรอวะ
เขาก็เป็นพี่สาวมึงอ่ะ
แล้วกูต้องมาดมจักรแลเขาไหม
แล้วที่มึงบอกกูว่ามึงเจอหน้าพี่มีแล้วมึงจะขอขดมจักรแล
เบอร์ จริงๆอยากจะขออย่างอื่นแต่มันไม่ได้
น่าจะเป็นแบบว่า ขอจับมือ
ครับก็ฝากช่อง iPANCHANNEL ด้วยครับก็ไปติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ก็ทุกแพลตฟอร์มครับผม iPANCHANNEL ครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับของเพื่อนๆยังไปแจมกับเพื่อนๆอยู่นะครับก็แก๊งบุฟเฟ่ Channel ครับผม
ไม่มีอะไรหรอก
เอารักแล้วดมหน่อยดิ
ขอบคุณน้องแปนครับ
ขอบคุณครับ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 